นิชาแต่งหน้าแต่งหน้าให้พ่อคนหนึ่งอันนี้หวีชายไฟของเจ๊ใส่เนี่ยมันไม่กินยาค่ะ
คุณคิดว่าอเลนวิลสันจะรู้ไหม
ว่าเพื่อนสนิทตัวเองฆ่าคนได้งั้นเหรอ
ตัวนี้อันพ่อ
ว่าเพื่อนสนิทแอบรักตัวเอง
หันหน้ามาดิ นี่ค่ะพ่อของหนูเองค่ะ
คุณเห็นว่าเป็นเรื่องที่เราไม่เลือกที่จะมอง
นี่พ่อใส่แว่นตาแล้วค่ะ
ใช่แต่ บรรดาพ่อแม่จะได้ไม่เจ็บปวดเหมือนกัน
วันนี้ พ่อจะพาหนูไปทะเลค่ะ
พวกเราต้องจำใส่กะโหลกว่าโลกที่เด็กๆอาศัยอยู่ทุกวันนี้
วันนี้เรามาแต่งหน้าให้พ่อหวีเองค่ะ
แม้แต่สถานที่แบบนี้
ฉันนิชาเนี่ยใช้เองค่ะ
พวกเขากำลังเรียนรู้เรื่องที่ไม่ได้อยู่ในหลักสูตร
คุณหวังจะให้มีคนบอกเอมี่ว่าโรงเรียนมัธยมไม่ใช่ปลายทางชีวิต
วันนี้เราไปซื้อเสื้ออันใหม่ค่ะ
แต่เป็นจุดเริ่มต้น
เนี่ยเนี่ย
เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่เราหาไม่ได้ในโรงเรียน
เกิดมีค่ะ เกิดมีน้องน้องมาลิชาชอบมากๆค่ะ น้องมาน้องที่ น้องแม่หน่อยเนี่ยน้องแม่หน่อยอ่ะมันน่ากลัวชาไม่อุ้มเลยอ่ะ อืม น่าจะกินนะ วันนี้เนี่ยเราใส่ชิปปั๊บนึงค่ะ ใส่ชิปตรงนี้ค่ะ นี่ผู้หัวใจของฉันค่ะผู้หัวใจบาบาลีเอง วันนี้ค่ะ วันนี้นะเรามีแต่ชิปให้จ้า วันนี้เราก็จะไปตรงนี้นะคะ ไม่ยอมมาว่านิทานกันค่ะ นิทานมันใช้อะไร
เชอรี่ว่าแดดมาก็สวยประหยัดได้เค
นิทาน
เอ ยู วี Whitening Cream ช่วยประหยัดกว่าเดิมเพิ่มปริมาณขึ้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์ช่วยกระจ่างแสงให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสแดดไปไหนเค
หมวก แดงกับ ยาย กินหมา กินหมาป่ามากินยายนะ
เอ ไปด้วยตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบกันยายนศกนี้ที่
มา
เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าร่วมรายการ
วันนี้
Forever
มีหมวกแดง
Engineer for Extraordinary ครบครันทุกฟังก์ชันอัจฉริยะผ่อนเริ่มต้นเพียงหนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
มีหมวกแดงคนหนึ่ง เดินมา ป่า หา
บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถึง
หายาย
สามสิบ มิถุนายนนี้
หมาป่าก็ยินยาไปแล้ว
ภารกิจครั้งนี้ อย่าปล่อยให้หลุดมือ
วันนี้ มันมา
พิเศษ
วันนี้หมาป่าก็กินไปแล้ว
ท้ายที่เค
เสียงดิเต้น
เอฟซีเท่านั้นถึง สิบเจ็ดกรกฎาคม
โอ้ ยเอาแขนสิวางไว้
ใหม่ที่โรงภาพยนตร์
นี่
ร้อนเนี้ยถึงจะมัดผมแน่นไว้ทั้งวันก็กล้าที่จะปล่อย
วันนี้ มี หมวกแดงทำหายาย
ด้วย Rejoice Rich
หมาป่าก็
ช่วยให้รอยมัดผมดูน้อยลง
กินไปแล้ว
และยังนุ่มสลวย
วันนี้
มีน้ำหนัก
มีคุณยาย
Rejoice
อยู่
ผู้หญิงกล้าโชว์ที่สุดก็ตอนมั่นใจ
กับเจ้าหมวกแดง